ว่าสีสิริมงคล ที่ได้กล่าวเป็นมิ่งขวัญ ให้ชาวโคราชทุกท่านฟัง ประวัติเรื่องราวแต่เดิมมา ว่าองค์พ่อหลวงภูมิพล เถลิงราชเป็นมิ่งสี ครบบรรจบห้าสิบปี เป็นมิ่งสีดอกเมืองไทย เมื่อวันที่เก้าพฤษภาสองห้าสามเจ็ดองค์แม่หลวงพระพันปีองค์ราชินีเสด็จมา เสด็จมาในโครงการยิ่งใหญ่พลิกฟื้นพื้นป่าของชาวไทย นามวิไลปลูกป่าถาวร ทรงพระราชทานอันพันดอกสุคนธา นามว่าสาธรวงสบา ให้ชาวโคราชได้ดูแล ท่านเอ๋ย
มาลาสาธรนะคะ โดยคณาจารย์และบุคลากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ และลำดับต่อไป